HELLO BABY
ตกลง เปิดเครื่องปรับอากาศ
เรียบร้อยแล้วใช้งานง่ายไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AION Bangkok Gangster Channel นะคะ วันนี้ตาวจะพามาดูวิธีการใช้งานระบบสั่งงานด้วยเสียงของเจ้า AION V นะคะ หกศูนย์สอง Luxury ตัวนี้ว่าเขาสั่งการกันยังไงบ้าง ใช้งานกันยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วิธีการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ เราก็อยู่หน้าต่างตรงไหนก็ได้นะคะ ของหน้าจอหรือระหว่างขับขี่เราสามารถสั่งงานเขาได้เลยเนาะ ก็แค่เรียกเขาแค่คำเดียวเท่านั้นเองว่า HELLO BABY
โปรดพูด
ปิดม่านบังแดด
ตกลง ปิดม่านบังแดดแล้ว
อันนี้คือเขารับคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะปิดให้เองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ แล้วต่อมาเดี๋ยวจะลองดูอย่างอื่นว่าสั่งอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง
ดูเหมือนว่า
คำสั่งต่อไปนะคะคำสั่งต่อไปก็ HELLO BABY HELLO BABY
มีอะไรให้ช่วยไหม
เปิดหน้าต่าง
ตกลง เปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ
คืออย่างเงี้ยคือตาวอยู่ฝั่งคนขับเนาะแค่สั่งว่าเปิดหน้าต่างเขาก็จะเปิดหน้าต่างแค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง HELLO BABY
อยู่ค่ะ
ปิดหน้าต่าง
ตกลง ปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ
ใช้งานง่ายมากเลยนะสำหรับวิธีการสั่งงานด้วยเสียงของเจ้า HELLO BABY ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่อมาขออีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นวิธีเปิดปิดแอร์นะคะ ของเจ้าสั่งงานด้วยเสียงนะคะ HELLO BABY
โปรดพูด
ปิดแอร์
ตกลง ปิดเครื่องปรับอากาศ
เปิดแอร์
ตกลง เปิดเครื่องปรับอากาศ
เรียบร้อยแล้วใช้งานง่ายไหมใช้งานง่ายมากเลยนะ ระหว่างขับขี่เราก็สั่งงานเปิดกระจกปิดกระจกเปิดแอร์ปิดแอร์ได้แค่เรียกเขาว่า HELLO BABY
อยู่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับระบบสั่งงานด้วยเสียงของเจ้า AION V แค่เพียงเรียกเขาว่า HELLO BABY นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเห็นไหมมาแล้ว
โปรดพูด
แค่เรียกเขาคำเดียวเขาก็จะมาแล้วว่า เออ เราอยากให้เขาช่วยอะไรเราบ้างนะคะ ก็สั่งงานได้ทั้งหมดเลย มีเปิดม่านปิดม่านนะคะ เปิดแอร์ปิดแอร์ เปิดกระจกปิดกระจก รวมถึงเปิดฝาท้ายปิดฝาท้าย ก็สั่งงานได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับเจ้า AION V หกศูนย์สอง Luxury ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลูกค้าสามารถโทรหาเต้าได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม เก้า หก สอง หก นะคะ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันที่ AION Seacon Square หรือสาขาพัฒนาการ ห้าสิบสอง ได้ ตาวยินดีให้บริการค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe Channel AION Bangkok Gangster ไว้ด้วยนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อน บ๊ายบาย